เอาแล้วครับผมเนื่องจากว่าเราอยู่ใน Consensus นะครับผม Signal นะเขาก็จะมี Signal ส่งมาให้เรานะครับผมแน่นอนนะหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่า Signal สมัครยังไงนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีส่วนของ Signal หรือไม่มีตัว NFT ของตัว Consensus นะครับผม ลองสมัครดูนะไม่ผมเข้าใจว่าน่าจะสมัครไม่ได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรคุณสามารถดูช่องผมได้นะฮะช่วงนี้เราจะกลับมาทำอย่างหนักแน่นเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าช่วงก่อนเราไปทำกิจกรรมนะครับผมแคมเปญยิ่งใหญ่นะฮะแน่นอนนะยังไม่ได้ตังค์นะฮะถ้าเราได้ตังค์เมื่อไหร่เราจะมาอวดทุกคนนะฮะเพราะเรายังไม่ตังค์เรายังไม่ได้อวดไม่ได้นะฮะ Consensus Signal นะครับผมสวัสดีแฟนๆแน่นอนนะครับผม not your key not your coin นะครับผมไม่ใช่กุญแจของคุณไม่ใช่คริปโตของคุณนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็พยายามบอกเราเสมอนะฮะดูความสนใจทั่วโลกในกระเป๋าแบบ Safe Custody Wallet มากกว่าที่เคยเป็นมา จึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขจัดอุปสรรคทั้งหมดในการนำไปใช้กระแสหลักและผู้ใช้ดูแลตนเองสามารถเข้าถึงคริปโตได้อย่างน่าเชื่อถือเข้าถึงได้และรวดเร็ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมก็คือมีการเอาร่วมมือกันนะครับผมของ MetaMask กับ Banza นะครับผมซึ่งเป็นโซลูชันทางการตลาด เอาเพิ่มขออภัย ทางลาดนะฮะทางลาดแม่งแปลเป็นภาษาไทยแล้วส้นตีนมากนะขออภัยด้วย เป็นการเปิดปิดขั้นตอนนะครับผมในการสำหรับเว็บ 3 เพื่อลดความซับซ้อนในการซื้อคริปโตนะครับผมสำหรับผู้ใช้ MetaMask ในแคนาดาเนเธอร์แลนด์ออสเตรเลียแอฟริกาใต้และตุรกีนะครับผมซึ่งถามว่าเป็นการทำงานที่ง่ายไหมมันคือค่อนข้างง่ายกว่าเดิมนะครับผมคือบางครั้งเนี่ย การซื้อผ่านเครือข่ายอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะใช้เวลาใช่ไหมล่ะครับผมแต่เนี่ยคุณคือการร่วมมือนะผมในการใช้ MetaMask ในการแคนาดาสามารถซื้อคริปโตผ่านเครือข่ายระหว่างธนาคารนะ Interactive ได้นะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่า ผู้ใช้นะผม MetaMask ในเนเธอร์แลนด์ออสเตรเลียแอฟริกาใต้แล้วก็ตุรกีสามารถเข้าถึงคริปโต on-ramp นะครับของ Banza ได้ผ่านโครงการ โครงสร้างพื้นฐานนะของธนาคารท้องถิ่นนะหมายความว่าคือคุณเข้าไปในธนาคารท้องถิ่นนะหรือแอปพลิเคชันท้องถิ่นนะครับผมสามารถที่จะซื้อ Cryptocurrency นะผ่านตัวนั้นได้นะครับนั่นถือเป็นเรื่องที่ดีนะผมของตัว Cryptocurrency นะครับผมของทางระบบแล้วก็เป็น MetaMask นะตัวหนึ่งที่ชูโรงเรื่องนี้นะผมนี่ต้องยอมรับนะผมยอมรับและขอบคุณเขานะครับผมแน่นอนนะครับ Consensus Signal คือ คลิปข่าวอวย MetaMask นะฮะอันนี้ผมต้องบอกให้ฟังตรงๆนะครับผมเพราะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะอวย Consensus เยอะจังเลยก็มันชื่อ Consensus Signal มันจะให้ชื่ออะไรล่ะเฮ้ยไอ้หนู ก็ประมาณนั้นนะฮะ ยังคงอยู่ในหัวข้อนะครับผมก็คือคริปโตนะฮะที่ง่ายสำหรับผู้ดูแลตัวเองนะ Consensus กำลังรวมกับ อารวมนะผมกับ On-Ramp Money นะเข้ากับ MetaMask นะ On-Ramp Money คือการขับเคลื่อนนะผมการแลกเปลี่ยนที่ใหญ่สุดของอินเดียนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผม BitBNS เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยกันทำการขายเลือกเดินนะอินเดีย ซึ่งแน่นอนในส่วนของอินเดียก็จะมีปัญหานะครับทะเลาะเบาะแว้งกันกับรัฐบาลนะครับผมซึ่งแน่นอนในส่วนนี้ต้องบอกอีกครั้งนะครับผมว่า BitBNS นะผมยังเป็นตัวเครือข่ายที่แข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งใน On-Ramp Money นะผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม MetaMask การรวมอะไรพวกนี้เนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับการประสานรวมกันนะผู้ใช้ MetaMask ในอินเดียสามารถซื้อคริปโตโดยตรงนะผ่านแอปพลิเคชันมือถือ MetaMask โดยใช้ API ของ On-Ramp Money ได้นะครับผมนี่เป็นเรื่องที่ดีนะผมจากการป้องกันในการบล็อก นะครับผมของอินเดียนะครับผมนั่นทำให้เราเห็นนะครับผมอินเดียก็สามารถซื้อเหรียญได้อีกเยอะนะครับผมแน่นอนนะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับผมในช่วงเวลานี้นะครับผมแน่นอนขอบคุณคุณคิงส์ลีย์โอคอนคราวนะครับผม แม่งเลยภาษาอังกฤษพอไปภาษาไทยสเตรทมาก คุณคิงส์ลีย์โอคอนโวนะครับผมโอเค ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแล้วก็นี่MetaMask มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มจำลองการเรียนรู้นะครับผมในทิศทางของโลกเว็บ3ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากต้องเข้าไปเรียนรู้นะครับผมแน่นอนในตัว Ethereum นะครับผมในการเดิมพันในช่วงเวลา ตุลานะครับจนถึงช่วงเวลามกรานะมีการเพิ่มเติมขึ้นอย่างต่อเนื่องนะผมแน่นอนว่าในช่วงเวลาที่จะเกิดเซี่ยงไฮ้นะครับผม ก็ต้องมาดูสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะฮะส่วนตลาดนะครับผมของ Consensus ลงคะแนน7ล้านเสียงสำหรับการปรับใช้ Uniswap V3 บนเครือข่าย BNB นั่นหมายความว่า BNB นั้นจะมีโอกาสในการใช้งานมากขึ้นนะครับผมในส่วนของ Uniswap พื้นฐานของ Consensus นะครับเป็นเจ้าของนะ อุตสาหกรรมคริปโตนะผมระดมทุนกว่า2ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวตุรกีนะครับผมซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ทุกๆองค์การการกุศลนะครับผมและแม้แต่วิตอริปูตินนะครับผม รู้สึกบริจาคไปประมาณ5ล้านนะครับผมดอลลาร์นะถ้าแปลเป็นเงินดอลลาร์นะครับผมเพลงยอดนิยมของเรน่าเสนอเป็น NFT พร้อมกับแบ่งลิขสิทธิ์นะครับซึ่งอันนี้ผมพูดตรงนะผมไม่ทันนะฮะราคาถูกมากนะครับผมแต่แม่งหมดเร็วที่หายเลยนะ300อันนะหมดเกลี้ยงนะครับผม โอ้โหแบ่งเปอร์เซ็นต์เยอะนะถ้าคุณมองจริงนะผมตลอดชีวิตของรีฮันน่านะเว้ยเฮ้ย มันหมายความว่า ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวหนึ่งที่มันจะ 0.003% น่ะ หลายคนบอกว่ามองน้อยนะ แต่คุณคิดดูกำไรจากผลตอบแทนที่เกิดขึ้นตลอดชีวิตของคุณนะเว้ยเฮ้ย นี่ถือว่าเยอะมากนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะ แน่นอน JP Morgan กล่าวว่าเซี่ยงไฮ้อัปเกรด Ethereum เพื่อเพิ่มเดิมพันไปสู่ค่าเฉลี่ยของ Proof of Stake Blockchain นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะที่เราจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกลางเดือนมีนานะเราคงจะได้เห็นกันนะครับว่าราคา Ethereum จะพุ่งไปขนาดไหนนะผมหรือว่าจะ down ลงนะครับผมก็ต้องมาดูกันต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องติดตามเราใช้กับ Consensus Signal นะครับผมเราจะมีอะไรมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะจริงๆแล้ว Consensus Signal มันมีเยอะมากนะผมได้มานะฮะฟรีๆนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าสัปดาห์ละครั้งนะผมก็ขี้เกียจนะฮะใช่ฮะผมขอโทษด้วยครับทุกคนฮะแต่ผมไล่ข่าวมาให้ทุกคนฟังนะครับผมขอโทษจริงๆนะฮะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ